สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านข้าพเจ้าประคองพิลมลักษ์เป็นเสียภิบาลคริสตจักรควรประชาสรรค์สังกัดคริสตจักรภาคที่ 9 วันนี้ข้าพเจ้าจะนำพี่น้องทุกท่านมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ค่ะในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 27 ในพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 27 ในหัวข้อ ความสุขแท้ ในพระคำของพระเจ้าได้บอกไว้ว่าเรามอบสันติสุขไว้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลยพระคำของพระเจ้าตอนนี้เป็นพระคำของพระเจ้าที่พวกเราอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ความสุขเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการแล้วก็ปรารถนาเวลาที่เรามีความสุขเราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขมีความอิ่มเอมใจแล้วความสุขนั้นก็จะ ถ่ายทอดออกมาโดยใบหน้านะคะใบหน้าของเราก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อเราพบกับความสุขนะคะจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะคะก็จะมีข้อคิดด้วยกัน2ประการด้วยกันนะคะที่จะเป็นข้อคิดสำหรับพี่น้องในการดำเนินชีวิตนะคะข้อคิดประการที่1นะคะ มนุษย์เราทุกคนปรารถนาความสุข ไม่ว่าเราจะเป็นใครไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าเราจะเป็นคนชั้นสูงชั้นต่ำไม่ว่าเราจะเป็นคนยากจนหรือว่าจะเป็นคนร่ำรวยนะคะเราทุกคนปรารถนาความสุขไม่มีใครต้องการความทุกข์นะคะมนุษย์เราแสวงหาสิ่งต่างๆเพื่อให้ตนเองได้มีความสุขไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก หรือว่าสิ่งต่างๆมากมายนะคะ ใน วันที่ 14 ตุลาคมนะคะคศ 1957 เมื่อประมาณ 57 ปีที่แล้วนะคะก็จะมี ดาวเทียม ของสหภาพโซเวียตนะคะขึ้นไปบนอวกาศแล้วก็ครั้งนั้นก็ได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของการสื่อสารในโลกอย่างสิ้นเชิงนะคะแล้วก็เป็นดาวเทียมแรกนะคะก็คือที่มีชื่อว่าสปุกนิก 1นะคะ เมื่อขึ้นไปทำหน้าที่บนอวกาศการสื่อสารในโลกของเราก็เปลี่ยนไปทำให้เรามีอีเมลใช้ทำให้เรามีอินเทอร์เน็ตนะคะใช้จนถึงทุกวันนี้นะคะอันนี้คือความสุขที่มนุษย์แสวงหาแล้วก็แสวงหามาตลอดนะคะ เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่า เราทุกคนต้องการความสุขแล้วก็ความสะดวกสบายทุกอย่าง จะนำมาถึงความสุขนะคะจากพระคำของพระเจ้าประการที่2ที่เป็นข้อคิดสำหรับพี่น้องในวันนี้นะคะ ก็คือ สันติสุขนะคะเมื่อกี้ข้าพเจ้าได้พูดถึงหัวข้อความสุขแท้ ประการแรกก็คือมนุษย์แสวงหาความสุข ประการที่สองก็คือสันติสุขแท้นะคะความสุขมีอยู่สองแบบนะคะ แบบแรกก็คือเป็นความสุขแบบทั่วไปที่ข้าพเจ้าก็มีพี่น้องก็มีไม่ว่าใครทุกคนในโลกนี้ก็มีเมื่อเรามีความสุขเราก็จะ รู้สึกว่าภาคภูมิใจในความสุขนั้นนะคะความสุขทั่วไปนั้นก็คือเป็นความสุขที่มีได้ทั่วไปในโลกนะคะ ไม่ว่าถ้าเราประสบความสำเร็จในชีวิตเราก็มีความสุขเมื่อครอบครัวของเรา มีสถานะทางเศรษฐกิจที่ดีก็ทำให้ชีวิตของเรามีความสุข เมื่อลูกของเราเรียนหนังสือเก่ง และจบปริญญาตรีก็ทำให้พ่อแม่มีความสุขเมื่อเรามีบ้านอยู่อาศัยเราก็มีความสุขนะคะเมื่อเราทำอะไรก็ตามแล้วเราประสบความสำเร็จเราก็มีความสุขอันนี้คือความสุขโดยทั่วๆไปที่มนุษย์มีนะคะ ความสุขแบบนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นความทุกข์ได้ตลอดเวลานะคะเมื่อเรามีความทุกข์ เกิดขึ้นความสุขเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะเป็นความสุขแบบทั่วไปนะคะเมื่อเราไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเมื่อลูกของเราเรียนไม่จบเมื่อเราไม่สมหวังในสิ่งที่เราหวังไว้ความสุขนี้ก็จะหายไปความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นมาแทนแต่มีความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความสุขที่เหนือความสุขขึ้นไปอีกนะคะก็คือสันติสุขนะคะสันติสุขนี้ ไม่ได้มีโดยทั่วไปไม่ได้มีในมนุษย์ทุกคนนะคะแต่มีมาจากพระเจ้าสันติสุขในพระคำของพระเจ้าในฟิลิปปี บทที่4ข้อที่7ได้บอกว่า แล้วสันติสุขในพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์นะคะในพระคำของพระเจ้าตอนนี้ได้บอกว่า ความสุข สันติสุขนั้นมาจากพระเจ้าแล้วก็เป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจของมนุษย์นะคะถ้าเราจะพูดคำว่าสันติสุขจะแบ่งปันคำว่าสันติสุขให้กับใครสักคนหนึ่งฟังนะคะ เราอาจจะแบ่งปันเราอาจจะพูดไปทั้งวัน เขาอาจจะไม่เข้าใจว่าสันติสุขนั้นมันเป็นยังไงมันหน้าตามันเป็นยังไงเราไม่เคยได้พบนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะอธิบายคำว่าความสุข แบบทั่วไปทุกคนเราทุกคนเข้าใจนะคะแต่คำว่าสันติสุขนั้นเป็นสิ่งที่เข้าใจยากนะคะเพราะในพระคำของพระเจ้าบอกว่า เกินความเข้าใจของมนุษย์ เกินความเข้าใจของมนุษย์บางครั้งเราอาจจะ มีคนมาพูดเรื่องสันติสุขให้เราฟัง เราอาจจะไม่เข้าใจนะคะก็เหมือนกับเราไปทานอาหาร เราไปทานอาหารจานหนึ่งที่มันอร่อยมากแล้วเราก็ไปบอกเพื่อนของเราว่ามันอร่อยมากเลยนะ รู้ไหมว่าเนื้อที่เขาทำนะมันนิ่มมากมันนุ่มมากแล้วก็ผักนะมันกรอบมากแล้วกินแล้วมันอร่อยมันกลมกล่อมทุกอย่างเราเล่าให้เพื่อนฟัง แต่เพื่อนเขาก็ไม่รู้หรอกว่า มันนุ่มยังไงมันกรอบยังไงจนเขาจะสามารถรู้และเข้าใจต่อเมื่อเขาได้ไปสัมผัสเขาได้ไปกินอาหารที่เราได้พูดเอาไว้นะคะเช่นเดียวกันคำว่าสันติสุขเช่นเดียวกัน ถ้าเราพูดให้ใครฟังสักครั้งหนึ่งสักคนหนึ่งเขาไม่เข้าใจแต่เมื่อเขาได้สัมผัสเอง เขาถึงจะรู้ว่ามันเป็นยังไงสันติสุขนั้นมาจากพระเจ้านะคะในพระคำของพระเจ้าบอกว่า สันติสุขนั้นมาจากพระเจ้าไม่ได้มีโดยทั่วไปนะคะไม่ได้ มี ในจิตใจของมนุษย์ทุกๆคนแต่สันติสุขนั้นมีในจิตใจของคนที่มีพระเจ้านะคะในพระคำของพระเจ้าได้บอกว่า สันติสุขนั้นเกินความเข้าใจของมนุษย์เพราะว่าสันติสุขนั้นเกิดขึ้นในขณะที่เรามีความทุกข์ก็ได้สันติสุขนั้นเกิดขึ้นในขณะที่เรามีความสุขก็ได้ในขณะที่ชีวิตของเรามีความทุกข์เราเจอปัญหา ความสุขโดยทั่วไปจะเกิดขึ้นไม่ได้แต่สันติสุขของพระเจ้าจะเกิดขึ้นได้นะคะเมื่อเราคิดถึงพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็เอาปัญหาเหล่านั้นฝากไว้กับพระเจ้าเราก็จะ เกิดสันติสุขเป็นสันติสุขที่เกิดขึ้นลึกๆในใจ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาท่ามกลางความทุกข์นะคะคนที่เรียนรู้ที่จะรู้จักกับพระเจ้าก็จะรู้ว่าสันติสุขนั้นเป็นอย่างไรมันสามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าเราจะอยู่ในความทุกข์ที่สุดมันจะเกิดขึ้นมันจะทำให้ชีวิตของเรามีสันติสุขมันจะทำให้เรามีความหวังนะคะคนที่รู้จักพระองค์เท่านั้นนะคะบางครั้งเราอาจจะ รู้จักพระเจ้าเราอาจจะเชื่อพระเจ้ามานานแล้วนะคะไปโบสถ์ก็ตั้งแต่เด็กๆหรือว่าเราอาจจะ โตขึ้นในสังคมคริสเตียนแต่บางครั้งเราไม่เคยสัมผัสกับคำว่าสันติสุขนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักพระเจ้านะคะเราเพียงแต่ว่ารู้เรื่องของพระองค์เรารู้ว่า พระเจ้าของเราสร้างโลกยังไงแล้วก็พระเยซูตายยังไงเกิดยังไงแล้วก็รู้ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์บางครั้งเรารู้ทุกอย่าง แต่เราไม่เคยได้รับสันติสุขนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าอย่างแท้จริงแต่คนที่รู้จักกับพระเจ้าอย่างแท้จริงนะคะเขาจะได้รับสันติสุขจากพระเจ้าพี่น้องบางท่านนะคะไม่มีความรู้ทางพระคัมภีร์เขาอ่านหนังสือไม่ออกบางครั้ง เขาไปโบสถ์ก็ฟังแต่เวลาอ่านหนังสือไม่ออกเขาไม่ได้รู้เรื่องราวของพระเจ้ามากมายแต่เขาได้รู้จักกับพระเจ้าเพราะชีวิตของเขาได้สัมผัสกับพระเจ้าการรู้จักกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้วการรู้จักกับพระเจ้าทำให้เราได้รับสันติสุขเราไม่เพียงแต่ว่าเรารู้เรื่องของพระองค์เท่านั้นเราอาจจะรู้มากกว่าคนอื่นแต่เราไม่เคยได้รับสันติสุขนั่นเป็นเพราะว่า ชีวิตของเราไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าจริงๆนะคะขอให้พระคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะเป็นที่หนุนใจพี่น้องแล้วก็ขอให้พี่น้องได้พบกับสันติสุขที่มาจากพระเจ้าเป็นสันติสุขที่ไม่มีโดยทั่วไปเป็นสันติสุขที่ลึกๆที่เกิดขึ้นภายในเมื่อเราได้เชื่อและวางใจในพระองค์ไม่ใช่ความสุขโดยทั่วไปแต่เป็นความสุขที่เหนือความสุขขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ